สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำสามวิธีจับภาพหน้าจอใน Windows 11 ที่เราควรรู้ครับ ต้องบอกว่าเป็น สาม วิธีที่สามารถจับภาพหน้าจอนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่มเลยเลยครับ เป็นฟังก์ชันพื้นฐานใน Windows 11 นะครับ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการจับภาพทั้ง สาม วิธีนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดู สาม วิธีในการจับภาพหน้าจอที่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานบน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ฟังก์ชันแรกคือ snapping นะครับ ก็ให้เปิดโปรแกรมที่เราต้องการจับภาพหน้าจอขึ้นมาก็ได้ครับ ตัวนี้นะครับที่ก็เปิดมาแล้วกดวิธีการกดนะครับ snapping นะครับ ก็คือกด Windows Shift S ครับ นี่ครับฟังก์ชันขึ้นมาแล้วฮะนี่คือการกด snap หน้าจอนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ถึง สี่ แบบนะครับ ก็คือเป็นแบบสี่เหลี่ยมก็คือเนี่ยลากเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ รูปแบบนะครับนี่ฮะพอลากเสร็จแล้วนะครับ เราต้องไปวางบน Paint นะฮะก็คืออ่ากดไปแล้วก็กดไปที่ Paint นะครับ แล้วก็กดวางนะครับ นี่ก็คือวางได้แล้วนะฮะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการกด Windows Shift S ขึ้นมาอีกทีนะครับเนี่ยฮะก็จะมีรูปแบบนะครับหลากหลายรูปแบบที่เราเลือกได้นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถกดเลือกได้ตามหัวข้อนี้นะครับ Full ก็มีนะครับ Full Screen เลยนะครับ ก็ทั้งหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็กดไปวางที่ Paint ได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเราต้องมาวางที่ Paint อีกทีหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับก็คือ snapping นะครับ ตรงนี้นะฮะนะครับ ก็กด Windows Shift แล้วก็ S นะครับ อย่าลืมนะครับตรงนี้นะครับ มาต่อที่ฟังก์ชันที่สองครับ เราต้องการ Capture หน้าจอนะครับ ก็คือจับภาพหน้าจอนะครับ ทั้งหน้าเลยนะครับ เราจะกดโดยการที่เราไม่ต้องมานั่งเสียเวลาไปกดที่วางที่ Paint นะครับ โดยการใช้ฟังก์ชันนี้ครับ Windows Print Screen ครับ กดปุ่ม Windows นะครับ กดปุ่ม Windows นะครับ แล้วกด Print Screen นะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้กดปุ๊บเนี่ยจะมีแสง dim ลงไปนิดนึงนะครับอ่านะครับ อันนี้คือการ Capture หน้าจอแล้วนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับในการกดปุ่ม Windows Print Screen เนี่ยมันจะจับภาพหน้าจอทั้งหน้าเลยนะครับ แล้วก็ไปวางไว้ที่ในส่วนของตัว Picture ครับ รูปภาพนะครับ แล้วหัวข้อ Screenshot นะครับ นี่ฮะจับภาพหน้าจอนี่ฮะเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ การจับภาพหน้าจอนะครับ ฟังก์ชันที่สองครับก็คือจับภาพหน้าจอทั้งหน้านะครับ ผ่านฟังก์ชันปุ่ม Windows แล้วก็ Print Screen นะครับ นี่นะครับ มาดูวิธีที่สามครับ วิธีที่สามเนี่ยเราจะใช้ตัวฟังก์ชันของ Xbox Game Bar ครับ โดยการกด Windows G ครับนะครับ Windows G แล้วจะมีหัวข้อตัวนี่ฮะ Take Screen นะครับ ก็คือถ่ายรูปหน้าจอนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดปุ๊บนะครับในการถ่ายนะครับ จากนั้นนะครับ รูปทั้งหมดก็จะไปอยู่ที่ในตัวของวิดีโอครับ แล้วก็กดมาที่ Capture ครับนี่ฮะรูปก็จะมีอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมนี่นะครับ ก็คือการถ่ายเหมือนกันนะครับ ก็คืออ่ะเมื่อกี้จะเป็น Windows Print Screen ใช่ไหมครับ แต่ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น Windows G นะครับ คือ Windows G เนี่ยจะใช้ในฟังก์ชันของ Xbox Game Bar นะครับ ตรงนี้ก็สามารถถ่ายรูปก็ได้นะครับ ที่สำคัญก็คืออาจจะเป็น Record ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วแต่เราเลือกเลย ยิ่งถ้าเกิดเราเล่นเกมเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้ตรงฟังก์ชันนี้ได้เหมือนกันนะครับ เหมาะด้วยนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันในการใช้งานในการถ่ายหน้าจอนะครับถึง สาม แบบด้วยกัน แบบแรกก็คือ Capture หน้าจอเราต้องไปวางบนโปรแกรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Paint หรือ Word Excel นะครับเพื่อที่จะนำภาพหน้าจอออกมาได้นะครับ แบบที่ สอง ก็คือถ่ายภาพหน้าจอ full ทั้งภาพเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้เลยผ่าน Windows Print Screen นะครับ แบบที่สามเนี่ยจะผ่าน Xbox Game Bar นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกที่คนใช้งานนะครับ ใครถนัดอันไหนก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ได้ใช่กดแชร์ครับ ก็จะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจเราครับ ช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ